สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูธัญชนกศรีอำไพนะคะ หรือครูหยกค่ะ เป็นครูผู้สอนในรายวิชาการงานอาชีพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะคะ ในครั้งนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องธุรกิจขนาดกลางและธุรกิจขนาดย่อมค่ะ ซึ่งหัวข้อสำคัญในวันนี้นะคะ ก็คือการประกอบธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมค่ะ ซึ่งตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้ง หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ และตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ครั้งนี้นะคะ ข้อแรกค่ะ นักเรียนอธิบายขั้นตอนการเริ่มต้นประกอบธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมได้นะคะ ข้อที่สองค่ะ นักเรียนเขียนแผนผังการเริ่มต้นประกอบธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมได้ถูกต้องตามขั้นตอนนะคะ ข้อที่สามค่ะ นักเรียนเห็นความสำคัญของการปฏิบัติตามขั้นตอนการเริ่มต้นประกอบธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนมีคุณธรรมและลักษณะนิสัยในการทำงานที่ดีค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันนะคะ นักเรียนคิดว่าในการเริ่มต้นการประกอบธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะ นักเรียนคิดว่าควรที่จะปฏิบัติอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วนะคะ เริ่มแรกเลยเราก็จะต้องประเมินประมาณรายได้ก่อนใช่ไหมคะ มีอะไรอีกคะ อ่า เราก็ต้องมีการประเมินตนเองด้วยใช่ไหมคะ ว่าตัวเราเนี่ยมีความพร้อมหรือเปล่านะคะ มีอะไรอีกคะ อ่า ประมาณเงินทุนของเรานะคะ อ่า ศึกษาการตลาดก็ได้นะคะ คืออาจจะมีการสำรวจการตลาดก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ ขออีกหนึ่งข้อค่ะ มีการจัดแบ่งหน้าที่นะคะในการประกอบธุรกิจนะคะ ถูกต้องเลยนะคะนักเรียน ในการที่เราเนี่ยจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ เราก็ควรที่จะปฏิบัติตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ ข้อแรกเลยก็คือเราจะต้องประเมินความพร้อมของตนเองนะคะ ข้อที่สองคือแสวงหาช่องทางในการประกอบธุรกิจ ข้อที่สามนะคะ ศึกษาการตลาดในการประกอบธุรกิจค่ะ ข้อที่สี่ก็จะต้องมีการจัดแบ่งหน้าที่นะคะในการประกอบธุรกิจ ข้อที่ห้านะคะ ก็คือเราจะต้องมีการเลือกรูปแบบของการจดทะเบียนนะคะ และฐานะทางกฎหมายในการประกอบธุรกิจค่ะ ข้อที่หกนะคะ จะต้องมีการแสดงความรับผิดชอบนะคะ ตามกฎหมายในการประกอบธุรกิจค่ะ ข้อที่เจ็ดก็คือจะต้องมีการประเมินเงินทุนใช่ไหมคะ ตามที่นักเรียนเนี่ยได้ตอบมาเมื่อสักครู่เลยนะคะ ข้อที่แปดนะคะ ก็ต้องมีการประมาณรายได้หรือว่ากำไรของธุรกิจของเรานั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือจะต้องมีการประเมินความเป็นไปได้ก่อนที่จะลงมือประกอบธุรกิจค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ก็คือจะต้องมีการประเมินความพร้อมของตนเองนะคะ ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยควรจะมีการประเมินความพร้อมของตนเองก่อนนะคะ ว่าสามารถที่จะทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จหรือไม่นะคะ ซึ่งลักษณะของผู้ประกอบการที่ดีนะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ ก็คือมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ค่ะ โดยจะต้องมีการคิดริเริ่มนะคะ ไม่ให้ซ้ำจำเจกับธุรกิจของคนอื่นที่ผ่านมานะคะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือจะต้องมีความกล้าเสี่ยงนะคะ ต่อความสำเร็จหรือว่าความล้มเหลวนั่นเองนะคะ เพราะว่าในการประกอบธุรกิจเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีความเสี่ยงนะคะ ผู้ประกอบการที่ดีก็จะต้องมีการวางแผนนะคะ ให้รัดกุมรอบคอบนะคะ เพื่อให้เกิดความเสี่ยงน้อยที่สุดค่ะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือจะต้องมีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ แล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจด้วยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มีความสามารถที่จะสื่อสารเพื่อโน้มน้าวจิตใจของผู้อื่นได้ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ก็คือจะต้องมีภาวะความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็มีความสามารถในการบริหารจัดการค่ะ ข้อที่หกนะคะ หมั่นแสวงหาความรู้แล้วก็ความชำนาญในการทำงานค่ะ โดยการอาจจะมีการพัฒนานะคะ ความรู้ของตนเองอยู่เสมอค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือจะต้องมีความรับผิดชอบนะคะ ต่องานแล้วก็รวมไปถึงผลกระทบต่อสังคมด้วยค่ะ ถัดมานะคะ ข้อที่สองนะคะ เราก็จะต้องมีการแสวงหาช่องทางในการประกอบธุรกิจนั่นเองค่ะ ผู้ประกอบการเนี่ยควรเลือกรูปแบบนะคะ แล้วก็ประเภทธุรกิจเนี่ยที่เหมาะสมกับตนเองมากที่สุดนะคะ แล้วก็จะต้องมีการวิเคราะห์ข้อดีนะคะ แล้วก็ข้อเสียของธุรกิจที่เราจะประกอบด้วยนั่นเองค่ะ รวมไปถึงโอกาสนะคะ แล้วก็แนวทางที่จะทำให้ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จนะคะ ต่อมานะคะ คุณครูก็มีคำถามนะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันคิดวิเคราะห์นะคะ นักเรียนคิดว่าการศึกษาการตลาดในการประกอบธุรกิจเนี่ยส่งผลดีอย่างไรบ้างคะ อ่าใช่แล้วค่ะ เราก็สามารถที่จะนำข้อมูลที่ได้นะคะ ที่เราสำรวจมาได้เนี่ยนำไปเป็นข้อมูลในการผลิตสินค้านะคะ หรือว่าการผลิตบริการของเรารวมไปถึงการกำหนดราคา แล้วก็เลือกสถานที่ในการจัดจำหน่ายด้วยค่ะ ข้อต่อมานะคะ ในการเริ่มต้นประกอบธุรกิจที่เราจะต้องรู้นะคะ ก็คือการศึกษาการตลาดในการประกอบธุรกิจนั่นเองค่ะ อย่างที่เมื่อสักครู่นะคะ ได้เรียนได้ตอบข้อดีกันไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าทำไมเราถึงจะต้องศึกษาการตลาดนะคะ เพราะว่าปัจจัยทางการตลาดเนี่ยที่ผู้ประกอบการสามารถที่จะควบคุมได้เนี่ยประกอบด้วยตัวสินค้านะคะ หรือตัวผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะ รวมไปถึงราคาสถานที่จัดจำหน่ายนะคะ แล้วก็การส่งเสริมทางการตลาดนั่นเองค่ะดังนั้นเนี่ยผู้ประกอบการควรที่จะต้องทำความรู้จักกับตลาดนะคะ ของตนเองก่อน แล้วก็มีการวิเคราะห์ศักยภาพของตนเองเพื่อหาจุดแข็งนะคะ จุดอ่อนโอกาส แล้วก็อุปสรรคค่ะของธุรกิจที่จะดำเนินการนะคะ ศึกษากลุ่มลูกค้าเนี่ยที่จะมาซื้อสินค้าหรือว่าบริการว่าเป็นกลุ่มใดนะคะ โดยเราอาจจะใช้วิธีจากการสังเกตนะคะ หรือว่าสำรวจความต้องการของลูกค้านะคะ ด้วยการสัมภาษณ์หรือว่าทำแบบสอบถามก็ได้ค่ะ เพื่อนำไปเป็นข้อมูลนะคะ ใช้ในการผลิตสินค้าหรือบริการค่ะนะคะ นี่ก็คือเป็น ตัวอย่างนะคะของแบบสอบถามนะคะ ความต้องการบริการนะคะ ที่เราสามารถที่จะใช้ในการสำรวจการตลาดของเราได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีคำถามนะคะ มาให้นักเรียนช่วยกันคิดวิเคราะห์อีกข้อหนึ่งค่ะ คำถามนะคะ Put the right man on the right job เกี่ยวข้องกับการจัดแบ่งหน้าที่ในการประกอบธุรกิจอย่างไรคะ นักเรียนลองช่วยกันแปลดูสิคะว่าน่าจะเกี่ยวข้องอย่างไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ก็คือจะเป็นการบริหารคนนะคะ ให้ตรงกับงานนะคะ แล้วก็ตรงกับความสามารถของบุคคลนั้นๆอีกด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ในการเริ่มต้นประกอบธุรกิจนะคะ ก็คือการเลือกรูปแบบการจดทะเบียนนะคะ และฐานะทางกฎหมายในการประกอบธุรกิจค่ะ ผู้ประกอบการนะคะ ควรจะเลือกรูปแบบนะคะ แล้วก็ฐานะทางกฎหมายของกิจการนะคะ โดยพิจารณาจากค่าใช้จ่ายในการจดทะเบียนนะคะ แล้วก็ความยากง่ายและรูปแบบของการจดทะเบียนค่ะ ความรับผิดชอบต่อหนี้สินของผู้ประกอบการนะคะ รวมไปถึงความเป็นไปได้ในการขยายกิจการ แล้วก็อำนาจในการบริหารงาน ภาระด้านการเสียภาษีนะคะ แล้วก็ข้อจำกัดต่างๆทางกฎหมายด้วยค่ะ การจดทะเบียนจัดตั้งธุรกิจนะคะ แบ่งออกเป็นสองลักษณะนะคะ ก็คือลักษณะของธุรกิจที่จดทะเบียนเป็นบุคคลธรรมดานะคะ แล้วก็จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนั่นเองค่ะ เราไปดูกันที่อันแรกกันก่อนนะคะ ก็คือลักษณะของธุรกิจที่จดทะเบียนนะคะ เป็นบุคคลธรรมดาค่ะ จะมีการจดทะเบียนนะคะ เพื่อแจ้งให้รับรู้โดยทั่วไปนะคะ ว่ามีการประกอบกิจการอย่างถูกต้องและเปิดเผยค่ะ ข้อที่สองนะคะ มีภาระทางกฎหมายนะคะ การทำนิติกรรมสัญญานะคะ แล้วก็การชำระภาษีเนี่ย เป็นไปตามในนามของเจ้าของกิจการค่ะ ข้อที่สามนะคะ มีการจดทะเบียนนะคะ พาณิชย์ หรือเรียกว่าทะเบียนการค้าค่ะ ข้อที่สี่นะคะ มีขั้นตอนการยื่นจดทะเบียนไม่ยุ่งยากนะคะ ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย สำหรับต่างจังหวัดเนี่ย สามารถยื่นจดได้ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ตั้งกิจการได้เลยค่ะ ส่วนที่สองนะคะ ลักษณะที่สองของธุรกิจที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ เป็นการจดทะเบียนนะคะ เพื่อถือว่ากิจการเป็นอีกบุคคลหนึ่งนะคะ ที่เกิดขึ้นตามกฎหมายค่ะ ไม่เกี่ยวข้องกับความเป็นบุคคลธรรมดาของเจ้าของกิจการนะคะ การที่จะกระทำการใดๆเนี่ย ก็จะเป็นไปในนามของกิจการทั้งหมดค่ะ ข้อที่สองนะคะ ธุรกิจที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะคะ ส่วนใหญ่จะมีสองประเภทก็คือเป็นบริษัทจำกัดและห้างหุ้นส่วนจำกัดค่ะ และข้อที่สามนะคะ กิจการในกรุงเทพนะคะ สามารถที่จะยื่นจดทะเบียนได้ที่สำนักงานบริการนะคะ ทะเบียนธุรกิจหรือว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้าค่ะ ส่วนในต่างจังหวัดนะคะ สามารถที่จะติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัดได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ช่วยกันคิดวิเคราะห์นะคะว่าธุรกิจสามารถแสดงความรับผิดชอบตามกฎหมายได้อย่างไรบ้างคะนักเรียน อ่าเก่งมากเลยนะคะ อันแรกก็คือการเสียภาษีใช่ไหมคะ เมื่อมีรายได้เนี่ยถึงเกณฑ์ที่กำหนดเราก็จะต้องมีการเสียภาษีนะคะ ซึ่งการเสียภาษีเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ แล้วก็ภาษีเงินได้นิติบุคคลค่ะ และอันสุดท้ายอะไรคะ นักเรียนน่าจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ ถูกต้องเลยนะคะ คือภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองค่ะ แล้วมีอะไรอีกบ้างคะที่ธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะแสดงความรับผิดชอบตามกฎหมายได้คะ เก่งมากเลยนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของกฎหมายแรงงานใช่ไหมคะ ซึ่งกฎหมายแรงงานเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทอีกนะคะ ก็คืออันแรกเนี่ยจะเป็นกฎหมายประกันสังคมนะคะ ส่วนอันที่สองก็คือจะเป็นพรบคุ้มครองแรงงานนะคะ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ เราไปเริ่มกันที่อันแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการเสียภาษีใช่ไหมคะ ภาษีอากรเนี่ยเป็นรายจ่ายนะคะ ที่บุคคลมีหน้าที่ต้องจ่ายให้รัฐค่ะ เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศนะคะ ประเภทของภาษีอากรที่ผู้ประกอบการนะคะจำเป็นจะต้องมีความรู้เนี่ยได้แก่นะคะ อันแรกก็คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ อันที่สองก็คือภาษีเงินได้นิติบุคคลค่ะ และอันสุดท้ายก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ตามที่นักเรียนเนี่ยได้ตอบไปเมื่อสักครู่เลยค่ะ ต่อมานะคะอันนี้ก็คือครูก็จะมีคำถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของภาษีเนี่ยให้นักเรียนนะคะช่วยกันตอบค่ะ ภาษีอากรแต่ละประเภทนะคะ เก็บจากบุคคลเดียวกันหรือไม่อย่างไรคะ เมื่อกี้ที่นักเรียนตอบมาคือมีทั้งหมดสามประเภทใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่าน่าจะเก็บจากบุคคลเดียวกันหรือเปล่าคะ อ่าถูกต้องเลยนะคะ คือไม่ได้เก็บจากบุคคลเดียวกันนั่นเองนะคะ โดยภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยก็จะเก็บจากบุคคลทั่วไปใช่ไหมคะ ตามชื่อเลยนะคะ ส่วนภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยก็จะเก็บจากบริษัทนะคะ หรือว่าห้างหุ้นส่วนนั่นเองค่ะ หรือว่ารวมไปถึงนิติบุคคลนะคะ ที่จดทะเบียนแล้วก็นิติบุคคลที่ไม่ได้จดทะเบียนด้วยนั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ส่วนนี้เนี่ยก็จะเก็บจากผู้ขายสินค้านะคะ และให้บริการในประเทศรวมไปถึงผู้นำเข้าสินค้าด้วยค่ะ คำถามข้อต่อมานะคะ เกี่ยวกับภาษีนะคะ ก็คือสถานประกอบการนะคะ ที่จดทะเบียนเป็นบุคคลธรรมดานะคะ มีรายได้ต่อปี หนึ่งล้านบาทเนี่ย จะต้องยื่นจดภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่อย่างไรคะ อ่าใช่แล้วค่ะ ก็คือไม่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องยื่นจดภาษีมูลค่าเพิ่ม เนื่องจากมีรายได้ต่อปีเนี่ยไม่ถึง หนึ่งล้านแปดแสนบาทนั่นเองค่ะ เราจะต้องมีรายได้ถึง หนึ่งล้านแปดแสนบาทก่อนนะคะ ที่จะยื่นจดภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ค่ะคำถามข้อต่อไปนะคะ เมื่อนางสาวพิมพ์เนี่ยเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เมื่อมีการขายสินค้าและรับเงินนะคะ แล้วก็ส่งมอบสินค้าให้กับผู้ซื้อแล้วนะคะ นางสาวพิมพ์เนี่ยควรทำเอกสารใดไปให้ผู้ซื้อทุกครั้งคะ อ่าใช่แล้วนะคะ ก็คือควรที่จะมีการออกใบกำกับภาษีนะคะ ไปให้ผู้ซื้อทุกครั้งนะคะ โดยในใบกำกับภาษีเนี่ยก็จะต้องแสดงมูลค่าของสินค้านะคะ แล้วก็บริการรวมไปถึงระบุจำนวนภาษีนะคะ ที่เก็บเพิ่มจากผู้ซื้อด้วยค่ะ แล้วก็มอบนะคะใบต้นฉบับนะคะ ใบกำกับภาษีให้กับผู้ซื้อส่วนใบที่เป็นสำเนาเนี่ยก็จะเก็บเป็นหลักฐานไว้นั่นเองค่ะ การแสดงความรับผิดชอบนะคะ ตามกฎหมายในการประกอบธุรกิจนะคะ นอกจากการชำระภาษีอากรนะคะ ตามที่เราได้เรียนไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะ อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของกฎหมายแรงงานค่ะ กฎหมายแรงงานที่เราควรจะรู้นะคะ ได้แก่หนึ่งเลยก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะคะ พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ เป็นกฎหมายนะคะที่บัญญัติถึงสิทธิและก็หน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้างค่ะ โดยกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำในการใช้แรงงานนะคะ การจ่ายค่าตอบแทนและการทำงาน ซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยควรที่จะมีความรู้นะคะ ในเรื่องของสัญญาการจ้างงานนะคะ รวมไปถึงบทบาทหน้าที่นะคะของนายจ้างและลูกจ้างค่ะ เราไปดูกันที่บทบาทหน้าที่ของนายจ้างกันก่อนเลยนะคะ นายจ้างเนี่ยก็คือผู้ที่รับลูกจ้างนะคะ เข้ามาทำงานโดยจ่ายค่าจ้างนะคะ หรือว่าอาจจะหมายถึงผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ทำงานแทนนายจ้างนะคะ ในกรณีที่เป็นนิติบุคคลเนี่ยก็คือผู้ที่มีอำนาจกระทำแทนนิติบุคคลนะคะ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายจากผู้มีอำนาจให้กระทำแทนนิติบุคคลนะคะ หรืออาจจะหมายถึงเจ้าของกิจการนะคะ กรณีที่จ้างเหมาค่าแรงก็ได้ค่ะ หน้าที่ของนายจ้างนะคะ ก็คือจ่ายค่าตอบแทนให้กับลูกจ้างนะคะ ตามที่ได้ตกลงกันไว้นะคะ ออกหนังสือรับรองผลงาน แล้วก็ระยะเวลาในการทำงานให้กับลูกจ้างค่ะ แล้วก็อาจจะมีการจ่ายค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ ในกรณีที่ให้ลูกจ้างเนี่ยมาทำงานนะคะ นายจ้างก็จะต้องจ่ายค่าเดินทางกลับให้ลูกจ้างด้วยนะคะ ยกเว้นลูกจ้างเนี่ยได้ทำผิดต่อนายจ้างนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือบทบาทหน้าที่ของลูกจ้างค่ะ ลูกจ้างเนี่ยหมายถึงผู้ที่ได้ทำงานให้กับนายจ้างนะคะ โดยได้รับผลตอบแทนเนี่ยเป็นค่าจ้างนั่นเองค่ะ หน้าที่ของลูกจ้างนะคะ ก็คือต้องทำงานด้วยตนเองค่ะ ให้ผู้อื่นทำแทนไม่ได้นะคะ หากไม่ได้รับอนุญาตจากนายจ้างค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือจะต้องทำงานตามที่ตนเองเนี่ยได้รับรองไว้กับนายจ้างได้นะคะ ข้อที่สามจะต้องเชื่อฟังนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งของนายจ้างค่ะ หากเป็นเรื่องชอบโดยกฎหมายนะคะ แล้วก็ต้องมีความซื่อสัตย์ แล้วก็เก็บรักษาความลับของนายจ้างได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็คือเรื่องของค่าจ้างนั่นเองค่ะ ค่าจ้างเนี่ยก็จะต้องจ่ายเป็นเงินไทยนะคะ ตามที่ได้ตกลงกันไว้ระหว่างนายจ้างและลูกจ้างนะคะ แล้วก็จะต้องจ่ายไม่น้อยกว่าเดือนละหนึ่งครั้งด้วยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือจะต้องมีการจ่ายค่าจ้างเนี่ยไม่น้อยกว่าอัตราแรงงานขั้นต่ำที่กระทรวงแรงงานได้กำหนดไว้อีกด้วยนะคะ ต่อมานะคะ กฎหมายอีกข้อนึงที่ควรจะรู้ก็คือกฎหมายประกันสังคมนั่นเองค่ะ กฎหมายประกันสังคมนะคะ ผู้ประกอบการเนี่ยต้องไปขึ้นทะเบียนประกันสังคมนะคะ นายจ้างและลูกจ้างที่สำนักงานประกันสังคมค่ะ และมีหน้าที่นะคะนำส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมทุกเดือนค่ะ โดยแบ่งเป็นส่วนของลูกจ้างทุกคนนะคะ แล้วก็ส่วนที่นายจ้างเนี่ยต้องจ่ายสมทบเป็นจำนวนเท่ากับจำนวนรวมของเงินสมทบในส่วนของลูกจ้างค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันยกตัวอย่างนะคะ ปัญหาแรงงานที่ควรได้รับการแก้ปัญหานะคะ วิเคราะห์สาเหตุนะคะ ปัญหานะคะ รวมถึงผลที่เกิดขึ้น แล้วก็เสนอแนะแนวทางในการแก้ไขปัญหาด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ ปัญหานะคะ แรงงานเนี่ยก็คือปัญหาการว่างงานนะคะ นักเรียนคิดว่าน่าจะมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างคะ อาอาจจะเกิดจากสาเหตุของสภาวะทางเศรษฐกิจใช่ไหมคะ ก็คืออาจจะเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ก็อาจจะเกิดปัญหาการว่างงานได้นะคะ มีอะไรอีกคะ อาจจะเกิดจากการที่จำนวนผู้สำเร็จการศึกษาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทำให้มีจำนวนมากกว่าตำแหน่งงานที่สามารถที่จะรับเข้าทำงานได้นั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าน่าจะเกิดผลอะไรบ้างคะที่เกิดจากปัญหาการว่างงานค่ะ อ่าใช่แล้วนะคะ ก็คืออาจจะเกิดปัญหาความยากจนเกิดขึ้นใช่ไหมคะ หรือว่าอาจจะเกิดปัญหาครอบครัวนะคะ เนื่องจากว่าไม่มีเงินเนี่ยมาใช้จ่ายภายในครอบครัวใช่ไหมคะ รวมไปถึงอาจจะเกิดผลเสียในการพัฒนาประเทศด้วยนะคะ แล้วนักเรียนคิดว่าน่าจะมีแนวทางในการแก้ปัญหาการว่างงานอย่างไรบ้างคะ เราอาจจะมีการให้บริการข่าวสารใช่ไหมคะ แก่คนงานแล้วก็นายจ้างนะคะ แล้วก็ให้ทราบถึงแหล่งงานนะคะ ในการจัดตลาดนัดแรงงานเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เราไปดูกันที่ข้อต่อไปเลยนะคะ ของการเริ่มต้นการประกอบธุรกิจนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะต้องมีการประเมินเงินทุนในการประกอบธุรกิจนะคะ โดยเงินทุนเนี่ยก็คือจะเป็นสินทรัพย์นะคะ ที่ตีมูลค่าตามราคานะคะ ของบุคคลหรือว่านิติบุคคลนะคะ ที่ลงทุนและครอบครองอยู่ค่ะ โดยเราจะแบ่งเงินทุนนะคะ ออกเป็นสองประเภทนะคะ
ข้อ หนึ่ง ทุนคงที่หรือทุนประจำ เป็นทุนที่ใช้เพื่อเริ่มต้นธุรกิจ ซื้อทรัพย์สินที่มีอายุการใช้งานนาน เรียกว่าสินทรัพย์ถาวร สอง ทุนหมุนเวียน เป็นทุนที่ต้องนำไปใช้จ่ายเพื่อการประกอบธุรกิจ เช่น ชำระหนี้ ค่าแรง ค่าวัตถุดิบ การเริ่มต้นประกอบธุรกิจ ผู้ประกอบการต้องมีเงินทุนไว้ใช้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง เงินทุนหมุนเวียน สอง แหล่งเงินทุนสำรอง
นักเรียนคิดว่าเงินทุนในการประกอบธุรกิจเนี่ยมาจากแหล่งใดบ้างคะ เก่งมากเลยนะคะ ก็คืออาจจะมาจากสถาบันการเงินต่างๆนะคะ หรือว่าอาจจะมาจากธนาคารรวมไปถึงอาจจะมาจากสินทรัพย์ถาวรก็ได้นั่นเองนะคะ จากธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินเนี่ยก็อาจจะต้องมีการทำเรื่องกู้ยืมเงินขึ้นมานั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนทราบหรือไม่คะว่าถ้าเราต้องการที่จะเริ่มต้นประกอบธุรกิจนะคะ เราควรที่จะมีเงินทุนหรือไม่อย่างไรคะ เราควรที่จะต้องมีเงินทุนเตรียมเอาไว้ก่อนใช่ไหมคะ เพื่อใช้ในการดำเนินงานก็คือเป็นเงินทุนหมุนเวียนแล้วก็เป็นเงินทุนสำรองนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาดูกันที่ขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ในการเริ่มต้นประกอบธุรกิจนะคะ ก็คือการประเมินนะคะ ประมาณรายได้ของเรานั่นเองค่ะ หรือว่ากำไรที่เราจะได้จากการประกอบธุรกิจนะคะ จากการประกอบธุรกิจเนี่ยเราก็ควรที่จะมีการประมาณยอดขายคร่าวๆไว้ก่อนนะคะ หรือว่ารายได้นะคะคร่าวๆเนี่ยว่าเราเนี่ยน่าจะได้จากการประกอบธุรกิจครั้งนี้เนี่ยเท่าไหร่นะคะ ซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยควรจะประเมินให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยทราบถึงเงินทุนที่จะใช้ในการหมุนเวียนในธุรกิจนั่นเองค่ะ อันสุดท้ายนะคะ ในการเริ่มต้นประกอบธุรกิจนะคะ ก็คือจะต้องมีการประเมินความเป็นไปได้ก่อนที่จะลงมือประกอบธุรกิจค่ะ เมื่อเราได้ข้อมูลในการประกอบธุรกิจครบทุกด้านแล้วนะคะ ผู้ประกอบการเนี่ยก็ควรจะมีการพิจารณาความเป็นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ามีความพร้อมนะคะ แล้วก็ความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านเงินทุน แล้วก็โอกาสในการเจริญเติบโตของธุรกิจนะคะ รวมไปถึงรายได้ที่จะได้รับด้วยค่ะ ซึ่งหากว่ามีความพร้อมในทุกๆด้านแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะลงมือประกอบธุรกิจได้ทันทีเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเริ่มต้นในการประกอบธุรกิจกันไปแล้วนะคะ ครูก็จะมีคำถามนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันนะคะ คิดวิเคราะห์เป็นการทบทวนบทเรียนค่ะ คำถามนะคะก็คือ ข้อใดเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการทางธุรกิจคะ ข้อแรกการเสียภาษี ข้อที่สอง การทำประกันภัย ข้อที่สาม กฎหมายแรงงาน ข้อที่สี่ การประดับตกแต่งอาคารสถานที่ในช่วงก่อนเทศกาลนะคะ และข้อที่ห้าค่ะ การทำบัญชีค่ะ นักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นข้อใดคะ ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อที่สี่นะคะ ในการประดับตกแต่งอาคารสถานที่ในช่วงเทศกาลนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีกิจกรรมนะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันทำนะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มนะคะ แต่ละกลุ่มเนี่ยเลือกธุรกิจนะคะ ขนาดกลางหรือว่าขนาดย่อมที่นักเรียนสนใจนะคะจำนวนหนึ่งธุรกิจค่ะ แล้วก็ทำการเขียนแผนผังนะคะ เกี่ยวกับการเริ่มต้นประกอบธุรกิจนะคะ ที่นักเรียนเนี่ยเลือกนะคะ ตามขั้นตอนที่เรียนมาเมื่อสักครู่นะคะ ให้ครบทุกหัวข้อเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ลงมือปฏิบัติแล้วก็ร่วมกันประเมินผลนะคะ การเขียนแผนผังการเริ่มต้นประกอบธุรกิจนะคะ หากนักเรียนเนี่ยพบข้อบกพร่องนะคะ ให้ปรับปรุงแก้ไขให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเริ่มต้นประกอบธุรกิจกันไปแล้วนะคะ นักเรียนลองช่วยคุณครูสรุปสิคะว่าความรู้ที่เราได้ในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างคะ ในการเริ่มต้นประกอบธุรกิจนะคะ ก็จะต้องมีการประเมินตนเองใช่ไหมคะ มีอะไรอีกคะ อาจจะต้องมีการประมาณรายได้นะคะ หรือกำไรนั่นเองนะคะ มีการศึกษากฎหมายนะคะ รวมไปถึงภาษีด้วยใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นประกอบธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะ ผู้ประกอบการเนี่ยก็ควรจะต้องมีการศึกษาขั้นตอนนะคะ ในการประกอบธุรกิจนะคะ แล้วก็ประเมินความพร้อมในด้านต่างๆ ตามที่นักเรียนได้บอกมาเมื่อสักครู่เลยนะคะ เช่นการประเมินความพร้อมของตนเองนะคะ เงินทุน การศึกษาตลาด ภาษีนะคะ กฎหมายแรงงานนะคะ แล้วก็มีการเลือกรูปแบบการจดทะเบียน เพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยประสบความสำเร็จในการประกอบธุรกิจนั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ ได้ทำกิจกรรมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนนะคะ แต่ละกลุ่มเนี่ยมานำเสนอนะคะ แผนผังการเริ่มต้นประกอบธุรกิจหน้าชั้นเรียนค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเริ่มต้นประกอบธุรกิจกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในครั้งถัดไปเนี่ยเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องอะไรเกี่ยวกับธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ